สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทดสอบ แอป Open Camera กับ ไมค์บลูทูธนะครับ จากภาพที่ได้ก็จะเห็นว่า ตัว แอปก็จะ ตัดกันสั่นออกไปนะครับทำให้ภาพเวลาเดินมันก็จะ สั่นไหวมากขึ้นกว่าเดิม แต่เวลาพอเรานิ่งแล้วนิ่งๆถ่ายนิ่งๆมันก็จะภาพก็ ชัดเจนดีอยู่นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะกับเวลา เรานั่งกินมากกว่าครับ หรืออาจจะต้องเดินช้าลงกว่านี้นะครับ นี่อย่างเราจ่ออย่างนี้ก็ชัดเจนอยู่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยแอป Open Camera ส่วนเสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงจาก ไมค์บลูทูธ ที่ เป็นตัวหูฟังครับ ไมค์หูฟังบลูทูธ ขอบคุณสำหรับ การรับชมนะครับ แตงโมก็ถูกๆเลย 35 บาท ม่วง ส้มโอก็น่ากิน ฝั่งนี้เป็นของหวาน ลอง ใหม่ๆกับแอปใหม่ ปูปลาทอดน่ากินมากเลย
ดูก่อนเลยจ้า
น่ากิน กุ้งเลย ร้อนๆอยู่เลย กินกับส้มตำถ้าจะดีแต่พอดีมีกับข้าวแล้ววันนี้ ให้ดูเฉยๆน่ากินมาก เริ่มเก็บกันหมดแล้ว ขนม ตลาดที่ริมทางรถไฟสามเสน ตอนนี้มีเพิ่มวันอาทิตย์ด้วยนะครับ3 วัน อังคารศุกร์อาทิตย์ ผักปัง เป็นแสบขนาดเลย ดอกไม้ไหว้พระสวยๆเลย กุ้งก็ยังเหลือ น่ากินมากเลย ปลาทู หน้างอคอหักทั้งนั้นเลย25 บาทเท่านั้น
35ไปเลย
น้ำพริกก็ยังพอมี
เขียวอ่ะ
ของกินเลย
จำได้แต่ไม่รู้ว่าเขียวเดียวกันหรือเปล่า
เดียวกันแล้วมีอยู่เขียวเดียว
กุ้งสดก็มี
ตัวใหญ่มากเลยพี่
นี่เป็นหอย
สามจานร้อย
สองทุ่มครึ่งนะครับต้องรีบเก็บกันแล้วเพราะว่ามีติดพรกฉุกเฉินอยู่ หมึกย่าง น่ากินมากเลย มังคุด หมดแล้ว
เดี๋ยวนี้มันรู้มาก
คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ทดสอบไมค์กับ แอปใหม่ ได้ชัดเจนดีไม่ได้เปิดแฟลชเลย